ถามตอบเรื่องความรักตอนที่สามผ่านด่านอันตรายของความรักสวัสดีอาจารย์
师父好，最近有一个好朋友突然跟我告白，
ช่วงนี้มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ๆก็มาสารภาพรักกับฉันแต่ฉันแค่อยากรักษาความสัมพันธ์แบบเพื่อน
但我只想要保持朋友的关系，我该怎么处理呢？
ฉันควรจัดการยังไงดี
我觉得凡是表示不同意是最简单的事情，
อาจารย์คิดว่าพอเป็นเรื่องความไม่เห็นด้วยถือเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด
啊，
ก็คือแกล้งโง่ทำเป็นงงงวยฟังไม่เข้าใจ
其实就是装傻充愣听不懂，对不对？
ใช่ไหมล่ะ
哎，他说
เขาพูดตะวันออก คุณพูดตะวันตกก็จบแล้วความจริงแล้วมีบางครั้ง
他说东，你说西就完了。其实这个有的时候，有的时候的
เรื่องราว
呃
ของ
这个情感的事情是需要装傻听不懂。
ความรักนี้ ต้องแกล้งโง่ฟังไม่เข้าใจ ถ้ามั่นใจแล้วว่า
如果你对这个人
คุณไม่มี
确定没有就是异性
ความรู้สึก แบบรักๆใคร่ๆ
这种就是恋爱
กับเขาคนนั้นแล้วล่ะก็
呃的这个感觉的话，
อันดับแรกเริ่มแรกเลยคือทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง
一个是先一开始的话，先装听不懂，就是打岔，他说东你说西，
ขัดจังหวะเขาพูดตะวันออกคุณพูดตะวันตก
啊，再者再者呢，你的表现更严重。
ต่อไปท่าทางของคุณต้องจริงจังขึ้น
如果再接下来对方还在要表现或者很直白的表现的话，
ถ้าต่อไปทางนั้นยังมีท่าทางหรือแสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมา
那你应该很直白的告诉他，
อย่างนั้นคุณก็ควรพูดอย่างตรงไปตรงมากับเขาว่า
对不起，
ขอโทษด้วยตามหลักเกณฑ์แล้วคุณไม่ใช่สเปคของฉัน
啊，按照江湖新规矩，你不是我的菜，啊，就你直接告诉他，那个我和你没有这个感觉，
บอกฝ่ายนั้นไปตรงๆเลย ว่าฉันไม่มีความรู้สึกแบบนั้นให้คุณ
啊，那你还是另觅新找缘分的，
คุณไปหาคนที่มีวาสนาต่อกันเถอะ โอเคนะ
好吧？那没有这种缘分的感觉，
ถ้าไม่รู้สึกว่ามีวาสนาต่อกัน คุณควรจะบอกตรงๆไปเลย
你应该直接说。那么尤其是已经有固定的男女对象的人，
โดยเฉพาะคนที่มีแฟนผู้ชายหรือผู้หญิงหรือคนที่แต่งงานแล้ว
或者已婚的人，当有人跟你这样表达一种情感的时候，
เมื่อมีคนมาแสดงความรู้สึกแบบนี้กับคุณ ก็ต้องบอกกับเขาอย่างตรงไปตรงมา
你要非常直白的告诉他，我没有感觉，或者我已经有男朋友，
ฉันไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรือว่าฉันมีแฟนแล้ว
我已经有女朋友，
ผมมีแฟนแล้ว
或者是我已经结婚，
หรือว่าฉันแต่งงานแล้วขอโทษด้วย
对不起，
ควรที่จะอธิบายอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้จะดีกว่า
应该直白的讲，反而会好。呃，要不然的话，
ถ้าไม่อย่างนั้น
呃，你如果在同一个工作场合的话，
ถ้าคุณกับฝ่ายนั้นทำงานที่เดียวกัน
那你的工作、
งานของคุณ
你的心情都会受影响，
ความรู้สึกของคุณก็จะได้รับผลกระทบแม้แต่เพื่อนธรรมดาธรรมดาก็เป็นไม่ได้
就连普通朋友都做不到。反而讲直白了之后，
บางทีหลังจากที่อธิบายอย่างตรงไปตรงมาแล้วนั้น
也许大家还能够
ทุกคนอาจจะยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานและเพื่อนที่มีน้ำใจไมตรีต่อกันไว้ได้
非常友好的一个同事关系啊和朋友关系，啊，所以这个也是分有一个火候的度。
ดังนั้นมันก็แบ่งเป็นระดับชั้นเหมือนกัน ยังมีครั้งหนึ่งแฟนผู้ชายของเพื่อนสนิทมาสารภาพรักกับฉัน
还有一次，我好朋友的男朋友突然跟我告白，我有点懵了，
ฉันงงไปเลย ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี
不知道该怎么办。这个男生真的很棒。
ผู้ชายคนนี้เขาเก่งจริงๆ คุณก็บอกเขาไปสิว่าอยากตายหรือไง
你就说你不想活了，哎，
ใช่ไหม
对不对？这样的无论他是个男的还是女的，这样都不合适，哎，那等于是要
คนแบบนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่เหมาะสม อย่างนั้นเท่ากับว่าถ้าสารภาพรักออกไปก็ต้องเหยียบเรือกี่ลำกัน
表白了，我要脚脚踩几只船啊，
ไม่วุ่นวายเหรอ
忙得过来吗？
อย่างน้อยกฎหมายของแทบทุกประเทศก็มีคู่สมรสได้คนเดียวใช่ไหม
至少每个国家的法律几乎还都是一夫一妻制，对不对？何况我们都是朋友，
นับประสาอะไรพวกเราคือเพื่อนกันทั้งนั้นตัวอย่างเช่นฝ่ายนั้นเป็นผู้หญิงฉันคือผู้ชายแต่เธอกลับกำลังคบกับ
比如说对方是个女的，我是个男生，可是你和我的另外一个呃这个男生小同伴恋爱，
เพื่อนสนิทผู้ชายของฉัน แล้วเธอกลับมาสารภาพรักกับฉัน
你同时在和我来表白的话，那你是什么人啊？
คนแบบนี้เป็นคนแบบไหนกัน
那你的道德有问题，
คุณธรรมของเธอมีปัญหาแล้ว
是吧？
ใช่ไหม
所以你应该就警告他，
ดังนั้นคุณควรเตือนเขา สมองของเธอมีปัญหาเหรอ
你那个头脑出问题了吗？如果你不爱你的你的朋友了，
ถ้าเธอไม่รักเพื่อนของเธอแล้วเธอควรที่จะบอกเขาตรงๆ
你应该直接告诉他，
เธอไม่ควรก้าวผ่านเขามาสารภาพรักกับฉัน
你不应该，你也不应该跨过他来向我表白。
因为我们是朋友关系，
เพราะว่าพวกเราคือเพื่อนกัน
你就和他
ต่อให้เธอและเขาผิดใจกันฉันก็คงไม่ไปทำดีกับเธอหรอก
不好了，我也不会和你好的。
แบบนี้คุณถึงจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ของเพื่อนที่บริสุทธิ์ไว้ได้
这样你才能保持你一个非常纯洁的好朋友的关系。
คุณจะรู้เห็นเป็นใจกับความสัมพันธ์ที่ผิดแบบนี้ไม่ได้
你不能纵容这样的一个错误的情感关系，啊，应该很直白的表达这样的一个错误，
ควรที่จะแสดงออกถึงความผิดนี้แบบตรงไปตรงมา
啊，警告对方
โดยการตักเตือนฝ่ายนั้นถึงจะสมเหตุสมผล
才是最合理。当然，有的人就是心动，因为对方，
แน่นอนว่ามีบางคนหวั่นไหวเพราะว่าอีกฝ่ายนั้น
比如说
ยกตัวอย่างเช่นร่ำรวย
有财有色呀
หน้าตาดี
之类的，确实本来你就有一种爱慕的
อันที่จริงคุณเองนั้นก็
一种一种感觉，
มีความรู้สึกชอบพออยู่แล้ว งั้นก็ต้องพูดกันใหม่แล้ว
那是另当别论的，啊，但是我还是提醒
แต่ว่าอาจารย์ก็อยากจะเตือน
你的朋友的这个对象，
คนรักของเพื่อนคุณ เพื่อนเพศตรงข้ามทางที่ดีคุณอย่าติดต่อเลย
啊，异性的朋友，你最好别碰，
ไม่อย่างนั้นมนุษยสัมพันธ์ของคุณจะต้องเกิดปัญหาร้ายแรงแน่นอน
否则你的人际关系啊，一定会出现一个很严重的问题，啊，不能这么做事。
อย่าทำเรื่องแบบนั้น